นมัสการค่ะพระอาจารย์ คือหนูเป็นแค่คนธรรมดา เป็นผู้หญิง มีกิจการงานมากมายที่ต้องทำ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็อยากหลุดพ้นชาตินี้ อยากไปนิพพานในชาตินี้ จะได้ไหมเจ้าคะ
น้ำในแก้ว เลือดในตัว ช่องว่างอากาศในเซลล์ อากาศในปอด ดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุ ธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติเองอยู่แล้ว ธรรมชาติก็แสดงอยู่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของ เมื่อคนในโลกรู้จักความสวยว่าสวย ความน่าเกลียดก็อุบัติขึ้น เมื่อคนในโลกรู้จักความดีว่าดี ความชั่วก็อุบัติขึ้น มีกับไม่มีเกิดขึ้นด้วยการรับรู้ ยากกับง่ายเกิดขึ้นด้วยความรู้สึก ยาวกับสั้นเกิดขึ้นด้วยการเปรียบเทียบ สูงกับต่ำเกิดขึ้นด้วยการเทียบเคียง เสียงดนตรีกับเสียงเกิดขึ้นด้วยการรับฟัง หน้ากับหลังเกิดขึ้นด้วยการนึกคิด ใครเล่าไปขังเจ้าเอาไว้ ใครเล่าไปห้ามเจ้าไว้